อ้าวไปกันต่อครับ DR03 คนนี้ครับประพัฒน์บุญญานุวัฒน์
ครับผม
แล้วก็ DR04
DR04 ครับคุณธนวัฒน์ปานจันทร์ครับผม
นี่03ครับคุณประพัฒน์ครับ สวัสดีครับคุณประพัฒน์
ครับ สวัสดีครับผม
เชิญแนะนำตัวเลยครับผม
ครับ ชื่อพัดนะครับ DR03 ครับ
คุณพัฒน์หมายมั่นปั้นมือกับโปรเจกต์ The Dream Racer ซีซั่น2 ครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็อยากจะเข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับผม
อยากจะเข้าไปให้ได้ลึกที่สุดเอาไปถึง3หรือว่าถึง1คนสุดท้ายดี
ก็ตอนนี้ก็ขอผ่าน 30 ก่อนแล้วกันครับ
เอา30 ก่อนนะ
อ๋อเอา 30ก่อนนะ
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปแล้วกันทีละ step
ดีครับ DR04 ครับคุณธนวัฒน์
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมปาล์มธนวัฒน์ครับ DR04 ครับ
คุณปาล์มนะครับ
ใช่ครับ
คุณปาล์มครับ คุณปาล์มเดี๋ยวจะต้องไปขับ Altis GR Sport
ครับ เมื่อกี้เห็นมาเรียบร้อยแล้วครับ จากตอนแรกไม่ตื่นเต้นเห็น พี่ที่ขับไปก่อนครับ โอ้โห
คือคุณเห็น DR02 ก็คือคุณบูมเขาขับ
ครับ ใช่ครับ
รอบแรกที่ instructor น้ำขับ Yaris One Make Race คุณรู้สึกยังไง
ดูเหมือนจะอาจจะพอเราอาจจะพอทำได้อาจจะดูเหมือนไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ เหมือนจะมีมันรถมันก็พิ้วๆไปปกติครับ
มันก็ดูไม่มีอะไรใช่ไหม
มันดูไม่มีอะไรฮะ
ใช่ครับ
แล้วพอ DR02 คุณบูมเข้าไปขับแล้วขวางโชว์
โอ้โห เมื่อกี้ตอนที่พักดูไปด้วยผมก็นั่งคุยกับพี่พัดไปด้วยอยู่ว่า โอ้โห
ครับ
แล้วผมต้องไปขับเอาติดก่อนทำไงวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าจะต้องทำยังไง
มันจะต้องมีวิธีแก้ของมันเองฮะ
เดี๋ยวก็รู้เพราะคุณจะได้ประสบการณ์เองต
ใช่ครับผม
รงตัวเลยล่ะ
อันนี้เต็มๆฮะบอกเลย
คุณพัดคุณปาล์มพร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมครับผม
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญ standby ที่รถเลยครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ออกมาแล้วครับ
นี่ครับ DR03 กับ DR04 ครับ
ซึ่งในขณะนี้คุณบอลกับคุณบูมก็สลับรถ
สลับรถครับผม
ไปขับครับเรามีรถอีกหนึ่งชุดครับเพื่อให้ DR03 กับ04คุณพัดคุณปาล์มนะ
ครับ ครับผมคุณพัดกับคุณปาล์ม
คุณพัดจะไปรีโวครับ
แล้วก็คุณปาล์มจะมาที่ Altis ครับผม
มียืดเส้นยืดเส้นนะ
มียืดเส้น
มียืดเส้นครับ
ป่าไม่ใช่ฮะรถแรงกดดัน
อ๋อ
มันกดดันนะมันเครียด
คุณปาล์มไปกับ instructor หนิงครับ
ครับผม
ต้องบอกว่า instructor หนิงนี่เป็น instructor สาว
เป็น instructor สาว
สุภาพสตรี ของโตโยต้าคนแรกเลยนะ
โอ้โหคนแรกเลย
ตั้งแต่ก่อตั้ง Toyota Alive ขึ้นมาครับ แล้วในคัน Altis ผมยังไม่เห็นจะเป็น instructor ต้องหรือเปล่า น่าจะเป็น instructor ต้องนะครับ
ครับ
มี instructor หนิง instructor ต้อง
เมื่อกี้มีอาการ ยังปรับหาที่ปรับไม่เจอเหมือนกันฮะ เนี่ยพยายามปรับอยู่ฮะ
ตื่นเต้นไงอย่างที่บอก
มันตื่นเต้น
เอาจริงก็เห็น instructor น้ำขับ Yaris One Make Race ผ่าน wet slalom เขาก็เฉยๆอ่ะผมเชื่อว่าเขาคงคิดว่าก็ไม่มีอะไร
มันดู ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะแต่
พอขวางโชว์
พอขับได้ลองขับเองอัลติสขับแล้วขวางโชว์ขึ้นมากลายเป็นว่า
ตาเหลือกเลยครับ
<laughs> สั่นเลยครับบอกเลยนี่มี นี่ครับสู้ครับสู้ฮะ
สู้ครับ กองเชียร์ก็เชียร์อยู่ครับรักใครชอบใครเชียร์ใครครับคุณผู้ชมทางบ้านสามารถพิมพ์เข้ามาบอกเราได้จะพิมพ์เป็น DR ตัวเลขมาก็ได้
ครับผม
หรือพิมพ์ชื่อมาก็ได้แต่ขอเป็นชื่อจริงนะ
ได้เหมือนกันครับ ขอไม่ชื่อจริง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่ได้พูดคุยกับ The Dream Racer ทั้งหลายเราจะไม่รู้ชื่อเล่นเขาเลย
ใช่ครับผม
เราจะมีข้อมูลชื่อจริงมาอย่างเดียวเท่านั้นครับ
ถูกครับ
อ๋อไปกับ instructor ใหญ่สำหรับ Hilux Revo
อืม
นี่คุณพัด
นี่ครับปิดกระจกใส่เลยฮะตื่นเต้น
นะครับไม่เอาแล้วไม่สนกล้องไม่อะไรแล้วตอนนี้
ไม่เอากล้องไม่เอาอะไรเลยฮะ
ฉันเอาตัวรอดของฉันก่อนละ
ใช่ครับ
ไปก่อนแล้วครับ Hilux Revo
แล้วก็ตามด้วย Corolla Altis GR Sport
โอ้โห ในห้องนี้ก็ต้องเขาเรียกว่า มองภาพการทดสอบไปด้วยแบบไม่วางตาเลยนะ
แล้ว ที่ประเด็นสำคัญคือคนที่กำลังรออยู่เนี่ยก็เห็น พอเห็นปุ๊บอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าพอเห็นขวางปุ๊บ เอาแล้ว
อาจจะไประแวดระวังตรงนั้น
ใช่ฮะ
แล้วก็การบรรยายของผมกับจ่าดำ
ครับ
ต้องบอกว่าอย่าไปฟังทั้งหมด
อย่าไปฟังหมดฮะ
อย่าไปฟังหมดที่ผมอาจจะหลอกไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะต้องอย่าลืมว่านี่คือการคัดตัว
เอ อ
จะไม่มีการแนะนำ
ใช่ครับ จะไม่มีการแนะนำ
จะไม่มีการสอนใดๆ
ครับผม
นะครับออกตัวมาก่อนแล้วสลาล่อมแหมออกมาโยกเกือบผิดทางก่อนเลย
มาถึงเกือบผิดทางนี่ในรอบแรกฮะยังถือว่าโอเคเพราะว่าคุณจะต้องจดจำเส้นทางเพราะ instructor จะคอยบอกคุณตลอดเวลา
โอ้ ครับ
ที่ขับอยู่ตอนนี้ฮะ
คุณพัดมาถึงนี้ใส่ก่อนเลยนะ
ฮะ
โยกในสลาล่อมเมื่อกี้นี่ไม่ธรรมดาครับมาถึงยูเทิร์นบน
ครับผม
skid pad ครับ
ครับ
สาดเต็มเลยเหมือนกันนะครับ
สาดมาเต็มเหมือนกันฮะ
เต็มเลยครับสาดเข้าไปอย่างนี้มันจะมีอาการรถเกิดขึ้นมานะครับ
ครับ ในขณะที่ฝั่งของ Altis ตอนนี้ออกมาแล้วฮะ
อ้าว ดูคุณปาล์มธนวัฒน์บ้างครับ เมื่อกี้บอกเห็นท้ายขึ้นแล้วเหวอครับ
นี่ตอนนี้โอ้
นี่ฮะเลี้ยวไม่เข้าเจอ understeer ครับ
ใช่ครับ
พยายามเลี้ยวครับ
พยายามเลี้ยวแล้วถ้าเกิดกระทืบคันเร่งมันเนี่ยมันลื่นฮะ
ลื่นจริงๆมันลื่นจริงๆครับ
ครับ
แล้วก็มา lane change ตรงนี้ครับแล้วก็กลับรถที่ค่อนข้างแคบนะ
ค่อนข้างแคบครับตรงนี้
แล้วที่มันยากคืออะไรรู้ไหมจ่าดำ
ครับยังไงครับ
มันคือยูเทิร์นซ้ายครับ
อ๋อมันเป็น blind spot ของคนขับ
ถูกต้อง
เอ้ย
แล้วประเทศไทยเราเป็นพวงมาลัยขวาขับชิดซ้ายครับ
เรียบร้อยครับ ขับชิดซ้าย
ฉะนั้นแล้วในชีวิตนี้บางคนจะไม่เคยยูเทิร์นทางฝั่งซ้ายเลยด้วยซ้ำถูกไหมฮะ
ก็มีครับ ใช่ฮะ
เพราะเรายูเทิร์นบนถนนทั่วไปเนี่ยเรายูเทิร์นขวาครับ
ถูกต้องครับผม
แม่ผมว่า กลเม็ดหรือว่า ไม้เด็ดของสนามทดสอบของเราเนี่ยหลายคนอย่ามองว่าง่ายนะ
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ใช่ฮะ
แล้วก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็น
ครับผมแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป
แล้วก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คนอื่นบอก
ถูกครับ
ฉะนั้นแล้วคุณจะรู้ว่ามันยากหรือง่ายคุณต้องเข้าไปขับเองเท่านั้นครับ
พอได้ขับแล้วจะรู้เองฮะบอกเลย
เดี๋ยวก็รู้รอบแรกดูเส้นทางผ่านไปครับรอบนี้เป็นรอบประเมินครับ
เดี๋ยวก็รู้ ตอนนี้ instructor ทุกท่านจะไม่บอกไม่แนะนำอะไรทั้งสิ้นครับ
เขาถือว่าบอกไปแล้วรอบแรก
ก็ถือบอกไปแล้วหมดแล้วฮะ
ออกมาก่อนครับโดยคุณธนวัฒน์
นี่ครับจังหวะหักหลบ slalom บน wet track ฮะ
แน่นอนครับเขาบอกว่าไพลอนหรือว่าทุ่นจราจรที่วางเป็นจุด mark ต่างๆไว้
ครับ
ห้ามชน
ห้ามชนครับ
ถ้าชนจะมีผลต่อการ ให้คะแนน
มากๆครับอย่างมากครับ
อย่างมาก นะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมในเรื่องของการใช้ความเร็วที่เหมาะสมตรงไหนควรช้าตรงไหนควรที่จะเร็ว
ครับผม ใช่ครับ
ดูกับเอาติดแหมเฉียวไพลอนไปหน่อยเดียวครับ
เมื่ อกี้วุดวิดมากแต่ในขณะที่
ดูครับ
Hilux Revo เนี่ยเมื่อกี้นี่คือ slalom มาได้เร็วมากฮะ
ใส่เต็มนะเหมือนเดิมนะคุณพัฒน์เนี่ย
ใส่เต็มฮะ ใช่ครับนี่จังหวะ turn กลับครับ
นี่ครับ แหมดูจังหวะเลี้ยวเมื่อสักครู่นี้เห็นเลยครับระบบช่วงล่างของ
ครับผม
Hilux Revo ครับ
ครับผม
Super Flex Suspension ครับ
Super Flex ครับผม
เข้ามา support โดดหลบตรงนี้ปึ๊บ
จังหวะ lane change ฮะ พึบ
แม่ไปเบรกครับแม่เลี้ยวเหมือนกับกลัวว่าจะเลี้ยวไม่ทันครับไปเบรกครับ
กลัวเลี้ยวไม่พ้นเบรกฮะ
นี่ครับในขณะที่อัลซิสคุณปาล์มนั้นกลับมาแล้ว
ตอนนี้ก็
ทั้งหมดทั้งปวงจบไปแล้วครับ
จบไปแล้วครับผม
ในการประเมินครับเรียบร้อย
ทีนี้ก็มาต้องมาลุ้นกับความตื่นเต้นตรงนี้ต่อ
มันดูได้หลายอย่างครับแม้กระทั่งตอนขับรถกลับมาจอดนะ
ฮะ ครับ นี่ก็เป็น onboard
เมื่อไหร่ก็ตามผมบอกงี้แล้วกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขึ้นรถปุ๊บ
ครับ ครับ
ถือว่า on duty ทันที
มีผล
เมื่อกี้แอบเห็นครับ
ครับ
ใส่เกียร์ถอยหรือเปล่า
เหมือนจะใส่เกียร์ถอยฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะถอยด้วยมั้งครับเมื่อสักครู่เนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจถอยฮะ
Hilux Revo เป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้า6 speed ครับ
โอ้โห6 speed
ฉะนั้นแล้วตำแหน่งเกียร์ถอยหลังจะอยู่ซ้ายบนข้างๆเกียร์หนึ่ง ออกมาแล้วครับ
นี่ครับเดินออกมาแล้วฮะ
ในช่วงบ่ายครับคุณปาล์มจะขับรีโวครับ
กดดันนะ ครับ แล้วก็คุณ
คุณบูม
บูมคุณพัฒฮะคุณพัฒ
คุณพัฒครับ จะขับอัลติส
จะขับอัลติส
เอาละสิ สวัสดีครับแม่นอบน้อมไว้ก่อน ครับ
ก็พอเห็นหลายๆอย่างก็รู้สึกว่ามันยัง ยังมันพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
พูดไม่ค่อยออก
พูดไม่ได้แต่กฎเกณฑ์การให้คะแนน
ครับ
ก็มีบอกกับทุกท่านไว้หมดแล้ว นะครับเป็นเอกสารด้วย
อืม ใช่เป็นเอกสารเลยครับ
บอกเลยข้อ 1 การปรับท่านั่ง ท่านั่งที่เหมาะสมนะครับข้อ 2 ความเร็วในการขับรถผ่านสถานีทดสอบทำได้เร็วและปลอดภัย
ครับ
ข้อ 3ครับการควบคุมตัวรถเช่นมีอาการ
อ่าฮะ
oversteer หรือว่า understeer มากจนเกินไปหรือเปล่าหรือการขับขี่ที่กรรมการมองว่าผู้เข้าแข่งขันไม่สามารถควบคุมรถให้ไปในตามเส้นทางที่ถูกต้องได้ก็อาจจะถูกคะแนน
อืม ครับผม
ข้อ 4 สำคัญครับการชน pylon ที่เป็นจุดกำหนดเส้นทางในแต่ละ station ของเราการชน pylon นั้น ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงเลยทีเดียวสำหรับ instructor ด้วยนะ
สำหรับ instructor ด้วยครับเพราะว่าการชน
ครับ
pylon 1 pylon เนี่ยถ้าเทียบกันถ้ามันเป็นกำแพงขึ้นมาล่ะครับ
ลองเทียบว่าถ้ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ล่ะ
อ่าใช่ฮะ
นะครับฉะนั้นแล้วเรื่องการกะระยะการหลีกเลี่ยงการชน pylon เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยเรามี
แหมดูมั่นใจฮะเนี่ย
guideline บอก The Dream Racer ทั้งหมดอยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรจากคุณ
ใช่ครับ
ที่เหลือคือคุณจำมันได้หรือเปล่า
ใช่ครับผม
จำได้แล้วทำได้หรือเปล่า
แน่นอน
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งฮะ
ทำได้แล้วทำได้ดีหรือทำได้ไม่ดี
ไม่ดี
ก็อีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าเราก็พูดกดดันกันเข้าไปแค่นี้น้องๆเขาก็กดดันจะแย่แล้วครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับจริงๆอ่ะกดดันกว่านี้เออ
เมื่อกี้เห็นไหมยกมือนี่มีมั่นใจ 90% คนเดียวเอง
ใช่ครับผม
เหตุผลคือนึกว่าเพื่อนยกด้วยครับ
<laughs> แต่ดูตอนแรกก็เหมือนทำท่าจะยกนะยกปุ๊บเสร็จปุ๊บเอาลงไม่ทัน
เพื่อนไม่ยกยกคนเดียวเลยครับ
เพื่อนไม่ยกด้วยฮะ
เหมือนกับว่าหาอาสาสมัครนะ
อ่าฮะ
ใครเป็นใครจะอาสาสมัครเดินหน้า19เพื่อนๆทั้งแถวเดินถอยหลัง19ครับเหลือเราคนเดียวยืนหน้าสุดแม่
<laughs> โอ้เห็นภาพเลยพี่โอ๊ต
ครับ เข้ามาสู่ station ทดสอบครับรีโวมาถึงแล้ว
ครับ
อัลติสก็มาถึงเหมือนกันครับ นี่มุมนี้ของอัลติสเราจะเห็น wet slalom ชัดเจนครับ
ใช่ครับผม มันจะเห็นอาการตอนตั้งแต่เลี้ยวเข้ามา
ไอตัวแรกเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
ไอตัวสองเนี่ยแหละที่เป็นปัญหาฮะ
อยากจะพูดก็พูดไม่ได้ ก็ทำได้ว่าชี้ให้ดูนี่ออกมาแล้วครับ
<laughs> นี่ครับไปแล้วครับ
ตัวแรกซ้ายไม่มีปัญหาครับ
โอ
ตั้ว2ปัญหาจะเริ่มมาครับ under มาก่อนแล้วแล้ว oversteer ครับ
โอเวอร์ขึ้นมาครับ
ผ่านไปถึงตัว3ยังรักษาอาการของรถไว้ได้ครับ
ครับผม
ผมบรรยายเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะ
อ่า
ครับแล้วก็ผ่านมาถึง lane change ครับ
เลนเชน ก่อนที่จะเป็นยูเทิร์นซ้ายครับ
แล้วก็ยูเทิร์นซ้าย ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันมี เขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายอยู่
อ๋อมันมีกุศโลบายใช่
พูดได้แค่นี้ พูดได้แค่นี้ครับ
มันพูดได้แค่นี้จริงๆครับผม
ครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนตั้งลายนะแต่จากการแข่งขันจากประสบการณ์การแข่งจิมคณะอะไรต่างๆเนี่ยบอกว่าตรงนี้มันมีกุศโลบาย มันมีกลเม็ดเคล็ดลับแฝงอยู่ครับ
คือถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเอง
ถู
ว่าตรงนั้นเนี่ยควรทำยังไง
กนี่
ฮะ
ในส่วนของ Hilux Revo ครับ lane change ออกมาได้แหม หวุดหวิดครับ
นี่ครับแล้วตอน
instructor ใหญ่ได้บอกเส้นทางครับว่าให้ออกช่องซ้ายครับเมื่อกี้น้องลังเลเหมือนจะออกช่องขวา
ครับ
แล้วก็ยูเทิร์นมาใหม่เข้าสู่รอบการประเมินครับรอบนี้ instructor จะดูการขับดูอาการรถดูการควบคุมรถของคุณครับ
ครับ ซึ่งรอบนี้ฮะทางฝั่งของ พัดนะครับผมได้ขับออกไปแล้วครับท้ายโอเวอร์ออกมาเล็กน้อยครับผมและ แก้กลับมาได้ ในขณะที่ฝั่งของน้องปาล์มฮะ
เริ่มสลาล่อมครับ
เริ่มสลาล่อมฮะ
ได้แค่ เฉยๆครับ แล้วก็มาสู่โค้งขวายูเทิร์นกว้างครับ ตั้งลำมาครับ
มาตรงนี้ฮะ
ชูดเข้าสู่ lane change เอาติดนั้นเสร็จเรียบร้อยครับ
ตีโวตอนนี้เข้าสู่ช่วง lane change ครับ
เกียร์3ครับ
ฟึบแม
แม่สะกิด่โดน pylon ไปหน่อยหนึ่งครับล้อหลังซ้ายครับ โยกแรกนะ ดีแล้ว
แต่จังหวะโยกหลัง
ครับ หลังซ้ายไม่พ้นครับ
ใช่ครับ
โอ้สำหรับคุณปาล์ม โดนไปหนึ่งป๊อก
หนึ่งป๊อกกี้